สวัสดีค่ะ AA คอมเมนต์ นานาชาติ ใหม่ดาวิกา สวยสง่า เดินพรมแดง เมืองคานส์ในรอบ 10 ปี อวดหนังไทยสู่สายตาโลก โมเมนต์น่ายินดีบนพรมแดงคานส์ใหม่ดาวิกา นำทีมนักแสดงและผู้กำกับเอยุสฟูเกิร์ตอวดภาพยนตร์สู่สายตาชาวโลก ณ เทศกาลแห่งภาพยนตร์เมืองคานส์เป็นโมเมนต์น่ายินดีแห่งปีจริงๆ สำหรับวงการภาพยนตร์ไทย ที่ปีนี้เอยุสฟูเกิร์ตพีใช้ได้ค่ะ ได้รับการคัดเลือกเป็นหนึ่งใน 7 เรื่องจาก 2,000 เรื่องเข้าประกวดในสายตา Carthage Week และได้รับเกียรติให้ฉายครั้งแรกของโลกในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์โดยครั้งนี้เป็นการกลับมาคานส์ในรอบ 10 ปีของใหม่ดาวิกา เมื่อครั้งนั้นใหม่มาในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์จากประเทศไทยเข้าร่วมงาน Go Buddies Van ร่วมกับคนดังระดับโลก มาในครั้งนี้ใหม่ดาวิกาได้พิสูจน์ฝีมือการแสดงและกลับมาคานส์อีกครั้ง ในฐานะนักแสดงอย่างเต็มภาคภูมิ ภาคภูมิใจที่ได้กลับมาอีกครั้งในรอบ 10 ปี และเป็นการกลับมาในฐานะนักแสดง ที่หนังได้รับเลือกฉายรอบปฐมทัศน์ที่คานส์เหมือนฝันที่เป็นจริงตามความตั้งใจ ใหม่ดาวิกาปรากฏตัวบนพรมแดงในครั้งนี้ ในโททัส กุชชี่ คอลเลกชันล่าสุดที่ custom มาสำหรับเรดคาร์เพตโดยเฉพาะในชุดสีเขียวเอเมอรัลด์พร้อมเฟอร์ และผมเรียบตรงแบบฉบับดาวิกา ส่งให้ลุคของเธอโดดเด่นบนพรมแดงอย่างที่สุด วันนี้แอดได้นำคลิปวิดีโอที่เธอเดินพรมแดงมาให้ทุกคนได้ชมกันด้วยค่ะ
Love with you, love with you. Feels so true, feels so new. Love with you, love with you. Every moment just me and you. Every day is shining bright. In your eyes I see the light. Laugh and dance through the night. Can't believe this feels so right. Love with you feels like a dream. Never wanna wake, it seems. Holding hands under the stars.
With you, I can go so far. Every day shining bright. In your eyes, I see the light. Laugh and dance through the night.
หลังจากเดินพรมแดงและเข้าร่วมชมภาพยนตร์แล้ว ใหม่ดาวิกายังเตรียมเข้าร่วม Gillies Dinner พร้อมกับเหล่าคนดังอย่างนิโคล คิดแมน ที่เป็นการฉลองครบรอบ 10 ปี รางวัล Women in Action เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองความสำเร็จของผู้หญิงในวงการภาพยนตร์ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 18 พฤษภาคมอีกด้วย เรามาฟังความคิดเห็นของแฟนๆ ที่ได้เห็นใหม่ดาวิกาเดินพรมแดงกันเลยค่ะ ความคิดเห็นแรกบอกว่าโชว์ให้เห็นเลยใส่สีไหนก็รอด ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าสวยที่สุดไปเลย รอใหม่มานานแล้ว ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ชุดเอย กระเป๋าเอย รองเท้าเอย เข้ากันไปหมด ความสวยก็กินขาด ชอบความชุดที่มีความวับแวมเป็นจุดๆ มันไม่โป๊ไม่น่าเกลียด หรูมาก ส่งมาก สวยมาก สมฐานะแบรนด์แอนด์กุชชี่ สมฐานะไปในฐานะนักแสดง ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ